เนี่ย โอ้โห ขาวดำเลยครับ ภาพขาวดำเลย ภาพเป็นกลายเป็นขาวดำเลย โอ้โห
We're in the clear.
เกมนี้ฟรีนะผม เอาเสร็จยัง เสร็จแล้วครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง Tango E-sports Channel ครับ Like and Share เพื่อเป็นกำลังใจกับผมและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมใหม่ครับ Modern Combat ไฟว์ ชื่อเกมจริงๆก็ชื่อเกมว่า Modern Combat ไฟว์ eSport FPS นะครับ ชื่อเต็มๆอย่างนี้เลย แต่ผมก็จะเรียกว่า Modern Combat ก็แล้วกันนะครับ เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องครับผม
Three weeks ago, the World Liberation Army launched a cyber attack on several ancient networks.
แต่ถ้าใน โทรศัพท์ ในมี ทั้งในโทรศัพท์แล้ว ก็มีทั้ง ในพี
Do you think I've been living under a rock?
ซี ด้วยนะครับผม แต่ในพี
Every world leader's here for the emergency summit on cybersecurity.
ซี เนี่ย จะเป็นซับไตเติลแบบอังกฤษ แต่ถ้าในโทรศัพท์จะเป็นซับ ไตเติลไทยนะ
But what does this have to do with the terrorist attack on Venice last month?
ครับผม ก็คือผมดาวน์โหลด ผ่าน Microsoft Store แล้วมันก็เป็น
The World Liberation Army's attack on Venice was a cover-up, Rook.
อังกฤษ ล้วนๆเลยครับ
You gotta believe me.
Your signature is right here, Phoenix. Infiltration of Venice commenced at thirteen hundred hours.
ดูก็ปรับเสียงแป๊บ
The mission report from Venice is fake.
นึง
That's what I'm telling you.
เสียงดัง
The whole goddamn thing was a lie.
โอเค นี่ครับก็จะไม่มีแปลไทยเลยเนาะ ก็จะเป็นอังกฤษล้วนนะครับผม เขาให้เราใส่อายุนะครับผมก็แน่นอนว่าต้องอายุ สิบสาม ขึ้นนะครับ เผลอๆสิบแปด ขึ้นเลยนะซ้ำเกมนี้มันเป็นเกมแนวเป็นเรื่องคล้ายๆกับ Call of Duty Modern Warfare นะครับ แต่นี้มันเป็นของ Gameloft เนาะ คนละค่ายกันเลย ก็ใส่อายุไปครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน อืม female female อ๋อ male ผู้ชาย female female ผู้หญิงครับ อายุสิบสามได้ด้วย ถ้าสิบสองไม่ได้แน่นอน อ๋อ แล้ว แล้วคือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เหมือนเดิมหรือเปล่า
Lights up. Strike two to Monarch. We're in. Activate tracking. Roger that, Strike two.
ไม่มีเป็นซับไตเติลอังกฤษล้วนๆเลย
Tracking activated.
ครับผม
Good luck out there.
ถ้าเป็นเล่นถ้าเล่นในโทรศัพท์นะครับ
Over. Solid copy.
ก็จะเป็นแบบ
Strike two out.
เอ่อ มีซับไตเติลของไทยนะครับ แต่ต้องใช้โทรศัพท์สเปคสูงๆ จริงๆ โทรศัพท์ของผมอะก็เล่นได้แหละ แต่ว่าเล่นในคอมมันได้ประสบการณ์เต็มที่มากกว่า โอ้โห ละเอียดเกิน
Contact.
แล้วต้องยังไงต่อ
Take him out on your go.
อ้าวอย่างเงี้ยเลยเหรอ อืม
On me. Move into cover.
อืมถ้ากดคลิกขวาค้าง คลิกซ้ายก็ยิง คลิกขวาค้างครับผม ไม่ใช่คลิกขวาแล้วก็ปล่อย อันนี้คลิกขวาซะค้าง อ่ะ กดชิป วิ่ง อ๋อ กดชิปเพื่อวิ่ง เหมือนเดิม เหมือนเดิม basic basic จริงๆไม่ต้องซูม scope ก็ได้มั้ง อ่ะ
Take him out!
อ่ะ
Strike two to Monarch. Target eliminated.
ดูเหมือนว่าจะมีงานยักษ์อยู่ตรงด้านหน้าครับผม
Confirm extraction location. Over.
อ๋อ ต้องส่งตัวขึ้น ไป
Uh, hold up. Come on.
W W W โอเค กด W ซ้ำๆ
Let's go. Thanks.
คีย์บอร์ดไม่พังหรอกครับผม spacebar ใช่ไหม ใช่ไหมเพื่อน เออ spacebar อะไรไม่ติด มาโผล่ตอนไหนเนี่ย อยู่ตรงเรือก็มา
Strike two, this is Monarch.
ทำไมวิ่งช้าจังวิ่งเร็วได้แค่นี้
Advance to extraction point B. You heard him. Come on.
อ้าว แล้วย่อยังไงอะ พอมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เริ่มเล่นยากขึ้นเลยครับผม เราใช้สกาครับผม เป็นปืนประจำตัวของผมเลย Free Fire ผมก็เล่นสกา เอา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 แล้วเพื่อนไม่ช่วยมึงเลย อืม headshot ครับผม กราฟิกสุดยอด ใช้เวลาดาวน์โหลดไม่นานเลยครับ
Take him out!
ไม่ต้องซูมมามั้ง
That's all right out of here!
โอ้โห พอกระโดดก็ไม่ได้ ผมติดกระโดดครับ Call of Duty ผมก็กระโดด แล้ว
Get in the goddamn boat!
อ๋อ ขึ้น เรือ ไปขึ้นเรือของโจรแล้วเราเอากระสุนยิงเรือแล้วไม่ใช่หรอก
Let's get out of here.
พอจับพอปรับโต๊ะแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห
We've got company! Keep on firing! Shit! Chopper!
กราฟิกสุดยอดนะผม ไม่รู้ว่า แต่ถ้าเล่นในโทรศัพท์กราฟิกจะไม่ขนาดเนี้ย
More incoming! Keep them off us!
ว่ามันในคอม ถึงขั้นกับคอม ถึง ขั้นกับคอมแบบ
Hang on!
เมื่อกี้ ถึงขั้นกับคอมกระตุกนิดๆหน่อยๆเลยครับ เอา
Keep on firing, goddammit!
มีมีซูมบ้างไหม ไม่มีอ่ะ มันกดแล้วมันจะซูมไปเลย เหมือนเหมือนเหมือนกับ โกแลดยังไงก็ไม่รู้อะ
I think we're in the clear! Oh shit! Hit it!
ซิ่งสิครับผม โอ้โหยเอ้ยเพื่อน ขับขับ ขับให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมเพื่อน โอ้โห อ๋ออยู่ตรงข้างบนเนี่ย ยิงยิงไม่แตกอีกเหรอ นี่ยิงใบพัดแล้วยังไม่แตกอีกเหรอฮะ อึดเกินในยิงกระจกแล้วเนี่ย โอ้โห เอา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 มาอีกเอาเอายิง ยิงตัวไหนดีเนี่ย เอาเอาโอ้โห เนี่ยถ้าถ้าเป็นชีวิตจริงเนี่ยตายแล้วนะเนี่ย โอ้โห ขาวดำเลยครับ ภาพขาวดำเลย ภาพมันกลายเป็นขาวดำเลยครับผม เกมนี้ฟรีนะผม เอาเสร็จยัง เสร็จแล้วครับ กี่ดาวสามดาวเหรอ มีช็อปด้วย เอ๊ะช็อปแต่แค่ครั้งเดียวเองมั้ง ไม่ดูโฆษณาครับผม นี่แค่แปดนาทีกว่าเอง โอ้โห เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องของตอนต้นๆนะครับ ก็จะสั้นๆแบบนี้ ก็จะมีเนื้อเรื่องต่อนะ เกมนี้มีทั้ง multiplayer นะครับผม แล้วก็แบบเล่นเนื้อเรื่อง แต่เขาจะให้เราเล่นเนื้อเรื่องก่อน
Listen to me, Rue. Venice did not
เขาจะให้ เราเล่นเนื้อเรื่องก่อนแล้วค่อย
go down like that.
ไปเล่น
Gilman is... They're trying to erase their involvement.
เอ่อ multiplayer นะครับผม
What involvement? What are you talking about?
ก็ที่ใช้แข่ง e-sport ก็เป็น multiplayer เหมือนกันนะครับ
They planned it all. I've, I've dug around. I've connected the dots. It's... I can see it now. They... Gilman was behind the whole thing.
เล่นเนื้อเรื่องก็จะเป็นการเก็บเวลแล้ว
Ah,
ก็ได้ยศ
so the world's biggest private security contractor is uh, what?
แต่ถ้าไป เล่น multiplayer ก็ จะได้เหรียญนะฮะ
A front for the World Liberation Army. That is what you're telling me. We have been working for terrorists.
I need your help, Rue. You're the only one I can trust. They know I've been asking questions.
Mm-hmm.
แปลไม่ออก
And the mission report. Why did you sign it?
They made me when I got back to Tokyo.
พี่ speak slowly หน่อยครับ
My...
พูดช้าๆหน่อย
Lily.
ผมฟังสำเนียงไม่ออกเลยอะ
My daughter. They threatened to hurt her.
Have you spoken to anyone else about this bullshit?
เอา เอาเอาเอาโอ้โห
Because I think you need to...
เฮ้ย
What did...
เฮ้ย
Get down!
หมอบลง คิดดาวหมอบลง เคลม เอ่อ ปืนอะไรเนี่ย ไม่ใช่สกา แต่เราเล่นสกาเนี่ยทำไมไม่ได้สกา เดี๋ยวเขาปรับกราฟิกก่อนครับ เอาไฮไปเลย GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ นะครับ Intel ผมก็จะไปเลือกที่การ์ดจอแล้วครับผม การอะไรต่างๆกราฟิกอย่างเงี้ย เลือกที่การ์ดจอครับผม แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็นการ์ดจอ
เดี๋ยวป้าถูตรงนี้ไปที่ป้านอน ตรงเนี้ยมันออก ถู เนี่ยตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวตอนแต่งปืนเดี๋ยวผมจะใช้เมาส์แล้วกัน ปากก็บอกแต่งได้ด้วยใส่จะหรือจะใส่เก็บเสียง ว้าว ตัวเกมนี้สุดยอดครับ แต่ล็อก โอ้โห ก็เลยใช้ปากกระบอกธรรมดาไป เอ็ม เค โฟร์ เรามีสิบเหรียญและนี่คือมันคือปืนอะไรนะ มันคือปืน Assault Rifle นะ อันนี้ก็เป็น Assault Rifle ครับผม ดูจาก stat แล้วน่าใช้น่าดู เราซื้อแล้วเหรอ ไม่รู้ว่าซื้อเลยนะเนี่ย ใส่ Red Dot ใช่ปะ ใช่ Red Dot ครับ มี อ๋อ scope ตัวนี้ แล้วก็มี Holo Holo Dot อันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะ ผมใส่อันนี้ไว้ก่อนก็แล้วกัน เพราะตัวตัวปืนมันน่าจะ น่าจะอย่างนั้นนะ มีอีก โอ้โห แล้วก็ holo scope holo นะครับผม ใครเป็นรู้เรื่องปืนเนี่ย คอมเมนต์มาหน่อยครับ ผมไม่ค่อยรู้เลยว่ามันเป็น scope อะไรป่ะ โอ้โห ปืนโปร โอ้โห กิบมีให้ครับ หมด ครบทุกอย่าง แน่นอนนะของดีที่สุด ต้องมา number one ครับ เอ้ยไม่ได้มีแค่สี่แล้วนี่เท่าไหร่หนึ่งสาม หก แปด scope Holo มันธรรมดาครับ โอเค เดี๋ยวขอดู stat ก่อนครับ ไม่แน่ใจ scope มันข้อ scope อันนี้มันเป็น scope sniper stat มันก็คล้ายๆกันครับ overrate ไอมัสก็คล้ายๆกันครับท่านผู้ชม ตัวเกมเนี้ย ผม เล่นยากอะสำหรับผมนะ มันเล่นยากอะ เก็บเสียงดิ อันนี้เก็บเสียงเหรอ ลบ มีแต่ลบ ลบพอๆกันเลยครับ โอ้โห มีแต่ลบ ผมว่าไม่ไม่ใช้เก็บเสียงดีกว่า มันช่วยสิบเก้าใช่ไหมแล้วนี่คือ what เอ้ยตัวนี้มันเป็นตัวลบแฟดปะ มันน่าจะดีนะ ผมเห็นแล้ว โอเคครับ ผมรู้แล้ว ไอเหรียญตาเนี้ยมันเอาไว้ซื้ออาวุธ ซื้ออาวุธไง รู้แล้ว มีหน้าไม้ด้วยครับ โอ้โห แต่นี้ใช้หนึ่งสองร้อยมันก็เกิน เอาปืนพกที่มันมีพันท้ายเลยครับ อ่ะ อ่ะก็ชุดแต่งประมาณนี้เลยนะครับผม เอานี้ปะเออ กลับมาแล้วมันได้เฉย คือมันมีปัญหาครับ มันมีปัญหาตรง ผมไปดูแล้ว มันมีปัญหาตรง ไอ้เจ้าตัว เขาเรียกว่าไงนะ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของเกมนี้มันไม่ดีเองครับผม คอมผมก็เชื่อมต่อแล้ว เราก็บอกว่าสัญญาณมันดีแล้ว ไอ้เจ้าตัวเกมมันมีปัญหาเองครับ มันมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ กระสุนเต็ม เอา ปุ่มชอบไปโดนอย่างนี้ตลอดเลย ผมก็ผิดเองแหละ ชอบไปโดนอย่างเงี้ย Red dot ครับ multiplayer นะครับผม แล้วก็มีปกติทั่ว แล้วก็มีอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็ เรายังไม่เล่น multiplayer เนาะ มีขีดพลังด้วยครับผม เหมือนว่าเราจะมาที่วัดของญี่ปุ่นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผม สำหรับสไตล์การวางคีย์บอร์ดของผมนะครับ ผมก็พังเฉียงครับผม มันทำให้ผมถนัดกับการเล่นดีห้าทุ่มครับ
Phoenix!
ตอนนี้ห้าทุ่มครับ
What the?
Over here! Quick! Follow me!
โอ้
Hi, this way.
What the hell is happening?
My name is Miku. Ruth sends me. Right now, we need to get out of here. Wait here.
โอ้คิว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 คีย์บอร์ดกูไม่พังมันไปแล้ว โอ้โหเกินนั่นก็โหดเกิน เอาแล้วอาวุธผมอะ
I'm fine.
โอ้เล่นตะโขบดีด้วย
Run!
จะมีช่วงที่เสียงขาดไปครับผม
Phoenix, this way!
ทางไหนอะเอา
Stay back!
โอ้โหหน้าแดงหน้าแดง ผมผมไม่ค่อยคล่องในการเล่นแบบเดินเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่โอ้โหทหารสุดก๊อตครับผมอ้าวแล้วปุ่มปุ่มหมอบมีไหมเอาโดน headshot เฉย ผมยังดูปุ่มอยู่เลยครับผมอื้อหือโอ้โหแล้วแล้วหน้าเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โหคมชัดมากครับผมโอ้โหเกมนี้อวยให้เลย ถ้าไม่อวยให้ก็อ้าวแล้วยิงใครอะทางไหนอะยังมีอีกเหรอเอาถ้าใครยิง ถ้าใครเห็นผมว่าผมเล่นกากก็ไม่ต้องว่ากันนะรู้อยู่แล้วว่าผมใช้คีย์บอร์ดยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับผม เพราะว่าผมไม่เคยเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องที่มันแบบ crazy อย่างนี้ แล้วมันโคตรบ้าเลย ตรงที่มันนั่งไม่ได้ครับผม
I think that's the last of them.
Here, Rue told me to give this to you so she can contact you.
โอ้โห ไอ เขาเรียกอะไรนะ AirPods
Thanks.
หูฟังครับผม ไม่ต้องดูโฆษณาครับผม
Phoenix, do you copy? What is your status?
Rue, we're trying to get out. I, I don't know. I don't know what the fuck is happening.
There's no time to explain. Listen to me. You need to get into the building adjacent to the one.
มันยังมีการ มันยังมีอีกเหรอ ผมว่าพอแล้วนะ ครับก็ มีระเบิดปลดล็อกมาครับ เป็นเจ้าตัวระเบิดอะไรนะ ครับก็สำหรับ ทหารของเรา มี มีให้เปลี่ยนด้วย โอ้โห โร ใช้สีทองนะครับ ไม่โดดเด่นเกินไปเออโคตรโดดเด่นนะผม โดดเด่นที่สุดในสนามรบแล้วมั้ง โอ้ยังมีห้อยอีก โคตรโคตรเหมือน Rainbow Six ครับผม โคตรเหมือนเลยอะ ยังเหมือนอะ เหมือนจับ เปลี่ยน skin ของ เจ้าทหารได้ด้วย มี ของรางวัลมาครับ ไม่ใช่ของรางวัลเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสัญลักษณ์ของเราปะใช่ใช่อะ ผมว่าสัญลักษณ์อันนี้มันไม่เหมาะเนี่ย อืม สัญลักษณ์อันนี้เนี่ยเขาท่าหน่อย สีอะไรดี สีเขียวว่าผมเป็นคนชอบสีเขียวผม ใช่ ผมว่าเอาสีเหลืองดีกว่า เนาะสีเหลืองก็ ใช้ได้ครับผม โอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้ต่อ อี พี หน้าครับผมสำหรับเนื้อเรื่องของครั้งหน้าจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม ผมจะได้ทำคลิปหน้าออกมาอีก รับรองว่า มันและภาคหนุกมากกว่านี้เยอะเลยครับ แล้วผมไม่ได้เตรียมเนื้อเรื่องมาเลยเลย ผมนึกว่าเนื้อเรื่องมันจะแบบ ผมไม่ได้เตรียมไปอะไรมาเลยอ่ะ ผมนึกว่ามันจะ เป็นซับไทยเหมือนในโทรศัพท์ครับผม ถ้าเป็นซับไทยเหมือนในโทรศัพท์ผมก็ ผมอ่านให้ท่านผู้ชมทันได้ครับผม แต่อันนี้มันเป็นอังกฤษล้วนๆเลย โอ้โห ครับก็สำหรับคลิปนี้ Tango E-sports ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆสำหรับคลิปนี้ Tango E-sports ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าอยากมี อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบบทเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมอยากดาวน์โหลดเจ้า Modern Combat ไฟว์ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงด้านล่างนะครับผม สามารถดาวน์โหลดทั้ง App Store Play Store แล้วก็ Microsoft Store นะครับผม